นี่เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของ หมาและแมว คุณหมานี่คือน้องแจนแหลนนะคะ น้องแจนแหลนนี่อายุ 15-16 ปีแล้ว แก่มากและไม่อยากอยู่ในห้องก็จะร้อง แล้วก็ที่นอนเหยียดยาวเลยนั่นคือ น้องน้ำเงิน Massage Cat แมวจอมนวดแล้วก็นู่น นั่งมองอยู่นั่นคือมดแดง Free Cat of the World ไม่อยากฟัง <laughs> ช่วงเที่ยงวันนี้เป็น ช่วงพักผ่อนของพวกเขานะคะ วันนี้เป็นวันหยุด เขาก็มานอนกองรวมกันที่ใต้ถุนโรงเรียน ตอนนี้แมวไม่กลัวแจนแล้ว เพราะว่าแจนแก่แล้ว แจนไม่ทำอะไรใครแล้ว แต่ตอนเป็นสาวไม่ได้ แจนไล่ค่ะ ไล่ทั้งหมาที่หลงเข้ามา แล้วก็แมว ขุดหนูนี่เก่งมาก ขุด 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 <laughs> ขุดได้ซะด้วย ขุดแย้อีก แต่ว่าตอนนี้นี่ แจนแหลน วางเล็บ แสนจะมีก้อนเนื้ออยู่ที่หลังนะคะนี่ ที่เห็น จะเห็นไม่ชัด เพราะว่าเขานอน โอ้ มืดอีก เนี่ย ตรงที่มันมีจุดดำๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกเนื้องอกต่างๆ หนักเป็นกิโลเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแก่แล้ว หมอไม่ยอมทำให้ แล้วก็นี่ ใครเอ่ย ใคร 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 มันนอนตรงเท้าแม่นี่ ใคร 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 มดแดง Free Cat of the World ตัวดำแต่ชื่อมดแดง <laughs> โอ้ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์คือขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วโดนมดแดงกัด เจ้าเลยชื่อมดแดงครับผม ผมเลยชื่อมดแดงครับผม ขอบพระคุณที่ติดตามชีวิตของพวกผมนะครับ ขอบคุณมากครับ Thank you for watching my channel.